สวัสดีจ้าทุกท่าน มาค่ะเช้านี้ไปใส่บาตรนำกันเด้อจ้าพี่น้อง อนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันเด้อค่ะ หลังจากใส่บาตรแล้วก็สิไปขายไข่ เป็นหมู่บ้านน้อยๆค่ะ บ้านดอนแก้ว หมู่ 12 พระเพิ่นจะมาโปรด เพิ่นสิมาเดินบิณฑบาตค่ะ โปรดญาติโยมจ้ะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
อภิวาทะนะสี
ลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ผู้ใดยังขึ้นหน่อยเลย ก็เลาะอยู่ จ้า
สุขหมาน สุขหมาน
เฮ้ย ร่ำรวย ร่ำรวย ไปเฮ็ดหยังซุมื้อนี้ ไปสวน
ไปสวน
แต่ไข่ขายซุมื้อแม่นบ่
แม่น น้องสาวฮักคนหนึ่งค่ะ เพิ่นใส่บาตรดีๆค่ะ ทั้งเช้า เจ้าเพิ่นมาเดินสายนี่ก็เกือบกิโลหนึ่งค่ะ กว่าสิถึงวัด
ถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
อภิวา
ทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ยืนอยู่นั่นล่ะเด้อ ฟังตั้งนี้แม่ค้าเพิ่นก็สิมาเตรียมอาหารนะคะไว้ให้คนซื้อใส่บาตรน้องนี่กับน้องเพิ่นพิการค่ะเพิ่นสิออกมาซื้อของไปไว้กินน้องยอดชาย เอาไว้กินได้ล่ะจ้า จ้าอันนี้ตัง ตัง
เงินไปซื้อข้าวเปียกให้เขาเนี่ย
ใหม่เท่าใดอ่ะเพิ่นสั่งใหม่เท่าใด
ไม่10 บาทค่ะ
โอ้ต้องซับให้เพิ่นนำ
ค่ะ
ซับให้เพิ่นเพิ่นก็เอาไปเลี้ยงหมาหมาเพิ่นจักโต
หมามันสองโตพ่อ
โอ้หมาสองโต โอเค ซื้อทุกมือเลยบอกเพิ่นซื้อให้หมาเพิ่น
เพิ่นสั่งทุกมือค่ะ
อืม
เดี๋ยวไปส่งคนทุกมือ
โอ้ให้เอาไปส่งสู่มือ
นี่มืออันเขาเอาไป เออ ก้อนนั้นเขาก็เอาไปกับเราอยู่
มีจักถุง
แล้วสองมาเอาตัวเอง
เอามาตัวใหญ่
วันนี้เนาะ
เดี๋ยวเขาไปเอาเองก็ได้
แล้วเอา เขาผัดว่าหนูให้เดือนไปซื้อเนื้อย่างมากินแล้วแม่เขาผัดว่า โอ้เลยว่ะ
ไข่พะโล้
อยากเขากิน โมเมนต์ไปเลยที
รวมทำวัดเย็นสวดมนต์ไปนำกันนะคะ ตอนนี้พระคุณเจ้าเพิ่นกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะ รับบุญไปนำกันจ้ะ
ยะถาระหัง อาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวะสุจิราปรินิพุตโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเลทุกขตาปันนา กาลภูเตปฏิคันหาตุ อังหา กัลยาโนเกติสัตโตอาภุคโต อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ
หันทะ มะยัง พุทธาภิกีติง กะโรมะเส
พุทธวาระหันตะวะระตาธิคุณาภิยุตโต สุทธาภิญาณกรุณาหิ สะมาทะกะโต โอเทสิโย สุชะนะตัง กะมะลัง วะสุโร วันทามะหัง ตะมะระณัง สิระสา ชิเนธัง พุทโธ โย สัพพะปาณินัง สะระณัง เขมะมุตตะมัง ปัทมานุสสติฏฐานัง วันทามิตัง สิเรนะหัง พุทธัสสาหัสสะมิ ทาโส วะ ปุญญัง ปะสุตัง อิธะ สัพเพปิ อันตะรายา เม มะเหสุง ตัสสะ เตชะสา
กาเยนะ วาจายะ วะ เจตะสาวา พุทเท กุกัมมัง ปะกะตัง มะยายัง พุทโธ ปะฏิคคัณหะตุ อัจจะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ พุทเท
สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ
หันทะ มะยัง ธัมมาภิกีติง